วันวินายกาจตุรถี เป็นวันแห่งองค์พระพิฆเนศเทพแห่งปัญญา ความสำเร็จและการขจัดอุปสรรค เป็นวันสำคัญที่ชาวฮินดูทั่วโลกจะทำการบูชาและสรรเสริญพระองค์ เดือนนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ ห้า ธันวาคม วันนี้ผู้คนจะเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ถวายองค์พระพิฆเนศในช่วงเช้าของวัน ก่อนออกไปทำกิจธุระใด ๆ และในช่วงเย็นหรือหัวค่ำจะทำบูชาใหญ่ที่วัดหรือหิ้งของตนเอง ถวายเครื่องบูชา เช่นขนมโมทกะลาดู ขนมหวานที่พระองค์โปรดปราน ถวายอารตีบูชาแด่พระองค์ วันวินายกาจตุรถี ไม่ใช่แค่วันแห่งศรัทธา แต่ยังเป็นวันที่เราจะขอพร ให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และอุปสรรคที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี Pikanesuan Devalai จะมีพิธีคเนศปูจา ในวันพฤหัสที่ ห้า ธันวาคม เพื่อถวายการบูชาตามแบบฉบับของชาวฮินดู โดยจะมีมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดีนำถวายบูชาให้ ตามแบบนิกายคณะปัตยะตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาจนถึง สิบแปด นาฬิกา ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาร่วมทำบูชาพระพิฆเนศได้ด้วยตนเอง ถวายของบูชาที่สำคัญ แด่องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมพิธีคเนชปูจาฟรี ทางเทวาลัยจัดเตรียมดอกไม้และเทียนไว้บริการฟรี หรือต้องการถวายของไหว้ของบูชา แด่องค์เทพ ขนมลาดูโมทกะ หญ้าแพรก ใบมะตูม ดอกบัว สรงสนานด้วยน้ำปัญจอมฤตทางเทวาลัยจัดเตรียมชุดบูชาไว้บริการ ขอให้ทุกท่านได้รับพรจากพระพิฆเนศในวันนี้ และบูชาพระองค์อย่างมีความสุขกันบดิบัปปาโมรยา